You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
ประเด็นถัดมานะครับก็คือประเด็นการพูดคุยกับนักวิเคราะห์นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาฟังพี่โจวิเคราะห์กันนะครับในส่วนของตัว Origin นะครับสวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับนิกครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับก็วันนี้เรามีออก
ครับพี่โจ
Company Update ตัว Origin นะครับเรายัง maintain outperform นะครับ Target Price มีการปรับขึ้นนิดหน่อยจาก สิบสามบาทห้าสิบ เป็น สิบสามบาทเก้าสิบ ตามการปรับประมาณการ Earnings ใน paper มีการพูดถึง สาม เรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือแผนธุรกิจในเบื้องต้นในปีนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแผนอย่างเป็นทางการคงจะประกาศช่วงปลายกุมภาถึงต้นมีนาแต่ว่าเราก็ได้มีการพูดคุยในเบื้องต้นนะครับก็ทราบมาว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่มีอะไรใหม่ๆให้กับทางนักลงทุนแล้วก็ทางตัวบริษัทเนี่ยอยู่พอสมควรนะครับเรื่องที่สองก็คือเป็นเรื่องผลประกอบการในปีที่แล้วนะครับที่ก็ทำ all time high ในหลายมิติได้ชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องที่สามก็คือเป็นเรื่องการปรับประมาณการ
อืม
earnings นะครับเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือแผนธุรกิจในปีนี้เนี่ยก็ในเบื้องต้นนะครับบริษัทมองภาพ จี ดี พี growth ปีนี้ที่ค่อนข้างดีนะครับประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยทำให้เป็นที่มาของการวางแผนเปิดตัวโครงการที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญก็คือจำนวนโครงการเนี่ยประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ โครงการมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น ล้านนะครับซึ่ง ห้าหมื่น ล้านเนี่ยก็ถ้าเกิดเทียบกับปีที่แล้วที่จบที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านเนี่ยก็โตประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้ก็จะเน้นไปที่การขยายทำเล
ครับ
แล้วก็การเพิ่ม segment นะครับทำเลจริงๆแล้วบริษัท Origin ก็เป็นบริษัทที่ใหญ่ค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าก็ยังมีหลายทำเลที่เขายังไม่ได้ไปเช่นกรุงเทพฝั่งตะวันตก
อืม ครับ
นะครับพุทธมณฑลนะครับปิ่นเกล้านะครับแล้วก็อาจจะเป็นต่างจังหวัดกับอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ
อืม
segmentation ซึ่งจริงๆเราก็คงคิดว่าเขามีครบทุก segment แล้วนะครับบนกลางล่างทั้งคอนโดแล้วก็แนวราบแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยสัมภาษณ์ของวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทให้มุมมองในเชิงของตลาดที่เป็นคอนโดล้านถึงสองล้านนะครับหรือว่าต่ำกว่าล้าน
อืม
นะครับเอ่อก็น่าเป็นตลาดที่น่าสนใจซึ่งเขาอาจจะยังมี exposure ตรงนี้ไม่ได้เยอะมากเราก็มองไปที่คอนโด บี โอ ไอ ซึ่งตอนนี้ในตลาดก็คนที่ทำ Active หน่อยก็จะเป็นเสนานะครับแล้วก็นอกตลาดก็จะเป็นเอ่อ
ครับ
Regent นะครับที่เขาทำเยอะซึ่งก็เป็นอะไรที่ดูน่าสนใจนะครับแล้วคนทำเอ่ออาจจะยังไม่ได้เยอะมากแล้วก็มีช่องว่างก็คิดว่า
อืม
Origin น่าจะบุกไปในส่วนตรงนี้ได้นะครับกับอีกอันนึงที่น่าสนใจเขาก็พูดมาเป็นระยะเวลาเป็นหลักปีแล้วก็คือในเรื่องของการทำ Asset Backed Token นะครับก็คล้ายๆกันกับ REIT นะครับ แต่ว่า เอ่อ มันจะเป็นอีกมิติหนึ่งคือเป็นโทเค็นที่มันไม่ใช่ REIT ก็จะเป็นการระดมทุนไปซื้อเหรียญแล้วก็เอาเงิน
อา
เอ่อ ที่ได้จากการระดมทุนนะครับไปลงทุนในคอนโด แล้วก็ได้ผลตอบแทนที่
อืม
เอ่อ จะแน่นอนนะครับ ซึ่งข้อดีของโทเค็นตัวนี้ก็คือการซื้อขายเปลี่ยนมือก็เป็นไปได้โดยง่ายนะครับ เปิดขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ค่าธรรมเนียมน้อย แล้วก็จริงๆแล้วมันคอนเซปต์มันคล้ายๆกับ
อืม
ไอ พี โปรแกรมปีที่แล้วที่เขา introduce ให้กับตลาดนะครับ ก็คือเราไปซื้อคอนโดของเขา
ครับ
แล้วก็ให้เขาปล่อยเช่าให้แล้วเราได้รับ
อืม
yield แต่เราเป็นเจ้าของคอนโด แต่ในกรณีที่คนมีรายได้ไม่ได้เยอะนะครับ การซื้อโทเค็นในระดับ หมื่น บาท แล้วก็เป็นเจ้าของคอนโด แล้วก็ได้ yield จาก asset ซึ่งเป็น
อืม
asset ที่ เอ่อ asset property เนี่ยก็ถือว่า เอ่อ เป็น non fungible asset ก็คือเป็น เอ่อ ไม่สามารถทดแทนกันได้ คือมันเป็นอะไรที่ unique เพราะฉะนั้นเองก็จะเป็นอีกความน่าสนใจของตัวนี้นะครับ ก็ในต่างประเทศเนี่ยการทำ asset backed token เนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายนะครับ เอ่อ อาจจะมีในส่วนของ derivative เข้ามาเสริมเติมด้วย แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยตัวที่เป็นต้นแบบก็จะเป็น Siri Hub ที่เขาไปลงทุน เอ่อ ในส่วนของตัว community ของเขาที่ เอ่อ ตรงอ่อนนุชนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสีสันที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ ส่วนธุรกิจอื่นๆเนี่ยปีนี้ก็จะเป็นการ ไอ พี โอ ตัว One Origin ที่เขาตั้งใจไว้ในการที่จะสร้างพอร์ต Recurring Income เอ่อ Business ให้เพิ่มเติมใหญ่โตขึ้นนะครับ ก็จะมีทั้งโรงแรม Retail Office เข้ามานะครับ ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการ build port อยู่ก็น่าจะเป็นอะไรที่สามารถสร้าง value ให้กับทางบริษัทได้ในระยะกลางถึงยาวนะครับ ส่วนผลดำเนินการปีที่แล้วเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเราก็คิดว่า เอ่อ ตัว Key Business Target ต่างๆ ทั้ง Pre-sale Transfer แล้วก็ Earnings น่าจะทำตัว New High ได้นะครับ โดยการเปิดโครงการใหม่จำนวนมากของเขาในปีที่แล้วเนี่ยก็ได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับ Pre-sale น่าจะเกิน สี่หมื่น ล้าน ส่วนการโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยก็น่าจะโตได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ระดับประมาณสักเกือบๆ สองหมื่น ล้านนะครับ ก็แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องการก่อสร้างในในโครงการบางโครงการที่เป็นคอนโดก็ตามนะครับ ก็ทำให้การโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยได้ได้ช้ากว่าแผนไปบ้าง แต่ว่าก็ยังทำ New High ได้ ซึ่งตรงนี้ก็จะนำมาซึ่งในแง่ของ Bottom Line นะครับที่น่าจะทำ New High ได้เช่นเดียวกัน โดยเรามองทั้งปีประมาณสัก สามพันแปดร้อย นะครับ ก็โตประมาณสักเกือบๆ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เอ่อ ในมุมตรงนี้เองตัว Drive ก็คือตัว เจ วี ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยไปๆมาๆเนี่ย set up กันขึ้นมาเรานับไปนับมาเนี่ยได้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง โครงการเลยนะครับ คือถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับ มีทั้งตัวคอนโด มีทั้งแนวราบ มีทั้งโรงแรม มีทั้ง Warehouse คือทุกธุรกิจที่เป็นตัว core ของเขาเนี่ยก็มีการ set up เจ วี ขึ้นมาหมด ซึ่งก็ถือว่าเป็น format ที่เอ่อช่วยเพิ่มสภาพคล่อง แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงในการพัฒนาตัวโครงการนะครับ ก็น่าจะทำให้ในแง่ของตัว เอ่อ cash flow นะครับ แล้วก็ balance sheet ของตัว Origin เองเนี่ยไม่ได้ตึงเกินไป แม้ว่าจะมีการขยายตัวอย่าง เอ่อ อย่าง อย่างในอัตราเร่งก็ตามนะครับ ซึ่งจากทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้เรามีการปรับประมาณการกำไรปีที่แล้วลง สองเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ปีหน้าปรับเพิ่ม
อืม
ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำให้ target price เพิ่มขึ้นเป็น สิบสามบาทเก้าสิบ นะครับ ก็ความน่าสนใจของ Origin นะครับ จริงๆ ถ้าดูใน valuation อาจจะยังไม่น่าสนใจในปัจจุบัน
อืม
มากนัก เพราะว่า เทรด พี อี เจ็ดเท่า
ครับโจ
Dividend Yield ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่น
อืม
แต่ว่าถ้าไปดูในแง่ของ upside ที่มันอาจจะเกิดขึ้นทั้งในแง่ของการเปิดตัวที่มากกว่าที่เราคาดไว้
อืม
แล้วก็จะมีการ ไอ พี โอ รวมถึงการทำ Asset Backed Token เนี่ยก็ถือว่า เอ่อ จะเป็นส่วนเพิ่มแล้วก็สร้าง value ให้กับ เอ่อ ตัวบริษัทได้มากขึ้นกว่าที่เราเคยทำไว้ในตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าพัฒนาการจะเป็นยังไง แล้วเราจะมีการสามารถในการปรับประมาณการขึ้นได้หรือเปล่าครับ
พี่โจครับในส่วนของตัว Asset Backed Token ที่เมื่อกี้พี่โจบอกว่าตัว Siri Hub เนี่ยนะครับเริ่มมาก่อนเนี่ยนะครับทิศทางมันเป็นยังไงบ้างอะครับ แล้วเจ้าอื่นๆในตลาดเนี่ยนะครับ
จริง
Property ตัวอื่นๆเนี่ยจะมีการมาทำตามไหมฮะ
อืม ครับ ก็จริงๆตอนที่ Siri Hub เข้ามาก็โอ้โฮเหมือนกับตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็น่าจะมีคนทำตามมาอีกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอ่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาก็ดูเหมือนจะเงียบ ก็เมื่อวานพยายามที่จะหาข้อมูลก็เหมือนจะยังไม่มี เอ่อ ตัวการทำใหม่เพิ่มเติมนะครับจากในส่วนของ Siri Hub นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าเราพยายามหาเนี่ยยังไม่เห็น นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว เอ่อ ตัว Origin นี่แหละที่ ที่ เอ่อ เขามีการให้ข้อมูลในส่วนตรงนี้ว่า เออ เขาอยู่ระหว่างการทำตรงนี้อยู่เหมือนเดิม ซึ่งจริงๆเขาให้มาเป็นหลักปีแล้วที่เขาทำ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ดูน่าสนใจ
อืม
แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องกระบวนการ ในการที่จะทำตรงนี้เพื่อที่จะพิสูจน์ เอ่อ ความเสี่ยงให้กับทางหน่วยงานภาครัฐหรือผู้กำกับต่างๆ มั่นใจและก็สบายใจว่าไอ้ asset ใหม่ประเภทนี้เนี่ยจะไม่สร้างความเสียหายให้กับนักลงทุน
อืม
เพราะฉะนั้น เอ่อ process ในช่วงต้นก็คงจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ เอ่อ Siri Hub ที่ออกมาได้ก่อนเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่ ที่เป็น plain vanilla ก็คือเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็คล้ายๆกับ
อืม
REIT แต่ว่าแล้วลงทุนใน ใน recurring income business นะครับ ที่มีการเช่าอะไรกัน
อืม
แต่ว่าในมุมของตัว Origin เนี่ยที่เป็นคอนโด ระดมทุนไปซื้อคอนโดแล้วปล่อยเช่ามันอาจจะมีอะไรที่ซับซ้อนกว่า ก็เลยอาจจะต้องใช้เวลามากกว่า รวมถึงคนอื่นๆเนี่ยก็อาจจะ เอ่อ รอดูนะครับ เอ่อ คนที่จะ เอ่อ ผลตอบรับของตัวโทเค็น ดิ เอ่อ ดิจิทัลตัวนี้ที่มันจะออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่า เอ่อ มันเป็นอะไรที่น่าสนใจในต่างประเทศเนี่ย มีอะไรที่ ที่ทำได้อีกเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไทยเริ่มเดินได้เนี่ย speed ของการที่จะมันออกมาหลังจากนี้เราคิดว่าน่าจะเร็วครับ
ครับ